สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งสวนหลังบ้าน มีแต่ของกินพี่น้องเอ้ย กล้วย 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 อันนี้กล้วย กล้วยส้ม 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 มึงเนี่ย อันนี้น่าสิแก่แล้วมั้งนี่ สิตัดได้แล้วเด้พี่น้องเอ้ย ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ต้องตัดออกปะนะ ว่าซั่นไอ้กระรอก กระรอกหลายหลายพี่น้อง นั่นเครือหนึ่ง หน่วยใหญ่ เพราะว่าหวีมันบ่ดกพี่น้อง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเครือ หกเครือ เครือนี่ก่อนพี่น้อง นี่ หน่วยบ่ใหญ่อันใด ต้น เพราะว่าต้นมันน้อย ต้นน้อย โอ้ย อันนั้นหัวปีสดแล้วต้นนั้น โอ้ บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้ามา โอ้ย ปีมันสดจังวะ ยาวโคตรโลดอยู่ สิได้มาตัด เห็นบ่พี่น้อง สวนข่อยก็แฉะแฉะ มันเป็นพื้นที่ต่ำนะ หัวปี พู้นหัวปีหนึ่งอยู่ฝั่งทางพุ้นพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นดอกเนาะ อันนั้นกล้วยน้ำว้า หลาย นี่แม่หนูสิได้ไปขายอีกเด้อ สงสัยสิได้ไปขาย ในนี่ก็บ่มีลูกน้ำนี่พี่น้องมึง เพราะว่าใส่อัน เอาปลาไอ้หางนกยูงมาใส่ไว้ ว่าซั่นมันจะเกิดยุงหลาย พุ้นน่ะ ออกลูกเต็ม บักขามส้มพี่น้อง บักขามส้มกะดก อัศจรรย์อีหลี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าต่ำๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยว เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ปื๊ด เอามือจับก็ได้ ตอนแรกว่าสิให้อ้ายเพิ่นตัดกิ่งมัน ตัดกิ่งมันลงบาดนี้ ตัดกิ่งมันลง เอาไปเอามาอันบ่กล้าตัด เพราะว่าหยังติ หน่วยมันหลาย เอามือกองก็ได้ พุ้นน่ะ บักพร้าวต้นนี้บ่ได้กินดอกพี่น้อง มันมีแต่กระรอกมาเจาะมัน เบิ่งบักบวบสิมีจักหน่วยบ่ บ่เห็นจักหน่วย บ่เห็นจักหน่วยเลย ดอกมันบ่นั่น พุ้นเด้หัวปลีกล้วยพี่น้อง หั่นน่ะ แต่ว่าต้นนั้นมีเกือบทุกต้น เครือนั่น กล้วยน้ำว้า แต่กล้วยน้ำว้าหน่วยบ่ใหญ่คือกล้วยส้ม เพราะว่ามันนี่ เครือมันหลายหวีพี่น้อง กล้วยส้มเครือหนึ่งมันบ่หวี มันบ่หลาย มันก็เลยเฮ็ดให้หน่วยใหญ่นะ อันนี้หลายกว่าหมู่ หน่วยใหญ่พร้อม บ่กี่มื้อสิมาตัดมันลง ใกล้บุญทอดเทียนแล้ว เอาใส่บุญทอดเทียน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า พาเบิ่งสวนเบิ่งไฮ่เบิ่งสวนหลังบ้าน ปลูกผักสวนครัว ปลูกหยังก็ได้ ปลูกไว้กินพี่น้องเอ้ย มีฮอดข่าตะไคร้ แต่ว่าบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ ข่าเนาะ นี่ข่าก็มีคือกัน ข่า ข่าตะไคร้ ให้เบิ่งตะไคร้นี่ ตะไคร้ อันหมู่นั้นปลูกใหม่ อันนี้อันเก่า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง